สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
วันนี้เรามาอยู่กันในด่าน
บูเพเว่น
Brookhaven ในเกม Roblox กัน
ครับสวัสดีครับ
อยู่ใน
และก็อยู่ในช่อง
ปลื้มโปรด
ปลื้มโปรดโลด
โลด
โลด
เล่น
เล่น
เล่นนะครับ วันนี้เรามาทำภารกิจอะไรกันดี
นี่เดี๋ยวทำให้ดู
ในด่านนี้ Brookhaven ในด่านยอดฮิตเลยนะ ใช่ไหม
ใช่
หลายๆคนก็ชอบกัน เรามาดูที่ทำอะไรได้บ้าง ก่อนอื่น
ทำได้หลายอย่างเลย
เราจะไปย้อมผม
เดี๋ยวขอไปย้อมผมก่อน โอเค เดี๋ยวย้อมผม เลือกสีผมก่อน
จะเอาสีอะไรอ่ะ
เอาสีอะไรดี
น้ำเงิน
สีน้ำเงินนะ
น้ำเงิน
โอเค
สีน้ำเงินเหรอ
นี่อ่ะน้ำเงินนี่นะ ได้เลย
ฟ้าหรือน้ำเงินไม่รู้
นี่ไง
ฟ้า
สีฟ้าสวย
ฟ้า
เอ้ยรอไหมครับ
หล่อไหม
นี่ไง
เฮ้
เท่เลย
ตี จะโดดใส่หัว
งั้นไปเราไปเที่ยวกัน เอ๊ะไปเที่ยวเรายังไม่มีรถเลย
ไปเที่ยวอะไรดี
หาซื้อรถก่อน
เอารถมา เอารถมา
เอารถ
เอาอะไรดี
เอามีคนเดินวิ่งทะลุ
เรา
เอารถอะไรดี เอารถเท่ๆเลยไหมคันใหญ่
คนนี้
อู้คนนี้
ๆ นี่ ขึ้นรถไป มีรถแล้วทีนี้ ไปหาบ้านดีกว่า
ไปกันเลย
บ้าน เราต้องไปดูตรงไหนได้บ้าง ตรงนี้มีคนจับจองพื้นที่กันหมด
โฆษณา
เอาหลังที่เท่าไหร่ดี
แล้ว
หลังที่ อะไร
ตรงไหนดี
ไปขึ้นไปขึ้นไป
นี่ได้ไหม
ขับยาก
พื้นที่เขียวๆนี้ได้ไหม
ตรงนี้น่าจะได้
ขับยากหน่อยขับยาก
มัน
มันยากอะ
เอาตรงที่
นี่ไง
เอ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ เอาตรงนี้
ตรงนี้ละกัน
ตรงนี้เลย
นี่ไงเขาประกาศ
หลังที่
ตั้ง
ขายอยู่
18
18
หลังที่ 18
หลังที่
เลือก
สร้าง
หลัง
บ้าน
บ้าน
ไหนอ่ะ
ตุ้ม
อันนี้
หลังใหญ่
หลังแรกเลยเหรอ
หลังแรก
ๆสักครู่บ้านเราก็มาแล้ว
กำลัง สร้าง
มาเรียบร้อย บ้านสร้างได้ภายในวินาทีเดียว
แล้ว วินาทีเดียว
นี่บ้านเรา
ล็อกบ้าน
ล็อกบ้าน เดี๋ยวโจรเข้า เดี๋ยวคนอื่นมาแกล้ง
โจรโจร โจร
อ้าวแล้วเราจะออกไปยังไง
แม่
เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปสำรวจข้างบนก่อน
ถ้าเขาเอาที่นอนปักมา
ข้างบนมีอะไรบ้าง เยี่ยมเลย
ตู้เซฟเราอยู่ไหนอะ
สวยงามบ้านมีดวงไฟเล็กๆน้อยๆด้วย
ตู้เซฟเราอยู่ไหน
ไปดูหน้าบ้านกัน
จะหาบ้านตู้เซฟเราอยู่ไหน
ตู้เซฟ ยังหาไม่เจอเลย
มันทำยาก
อยู่ไหน เดี๋ยวไปสำรวจหน้าบ้านกัน หน้าบ้านเราเป็นไงบ้างต้นไม้
แล้วก็ล็อก
นี่รถเรายังจอดอยู่กลางถนนเลย ดีตำรวจไม่มาล็อกล้อ กลับไปเที่ยวสิ
ตรงไหนดี
ถ้าตำรวจล็อกล้อนี่
ไปทะเลไหม
เรียบร้อยสิครับโดนปรับ เดี๋ยวก่อนเอ้ย
นี่บ้านเหมือนเราเลยค่ะ
แล้วเมื่อกี้เราล็อกบ้านหรือยัง
ล็อกแล้ว
เราออกมาเรา
ล็อกแล้วขโมย
เอ้ย ไม่แน่ใจ
รถคนอื่น
เฮ้ย รถใครอะ
เฮ้ยรถโกคาร์ทด้วย
โอ้ย
เฮ้ย
กูคาร์ด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โกคัท
ขโมยเลยว่ะ
ขับดูสิ เราไม่ได้ขโมยเรายืมมาครับ
ขโมย
เรายืม โอ้ยขับไม่เป็น โอ้ย
<laughs> เอาละ ทำ
แล้วก็
ไม่รู้ว่ามันเป็น
ไงอ่ะ
เอา
เหว
รถตัวเองออกมา
รถตัวเอง เอารถตัวเองไปหาบ้านตัวเอง
เอา เมื่อเราอะ
บ้านเราอยู่ไหน
ตรงนั้นไง
บ้านเราอยู่ไหน อันนี้หรือเปล่า
สามารถวาร์ปไปได้
นี่ไงบ้านเรา เอ้านี่ไงประตูแย้มอยู่ นั่นไงเราลืมล็อกบ้านบอกแล้ว
เอ้าเมื่อกี้ก็ล็อกอยู่เลย
เอ้า แล้วป๊าป๊าทำไมไม่ล็อกอ่ะ
ไม่รู้สิมาถึงมันแย้มอยู่อ่ะ
ทำไมป๊าไม่ล็อกอ่ะ
ลืมไงนี่ วิ่งขึ้นรถได้เดี๋ยวโทรหาเพื่อนก่อนฮัลโหลเพื่อน
ป๊าจะโทรหาใคร
เพื่อน ว่างไหมครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันดีกว่า เที่ยว
โอ๊ยไปไม่ได้
ไหนดีอะเที่ยวทะเลเที่ยวทะเล
อะไรเหรอไม่เอาอ่ะ
เที่ยวทะเล
ว่างไหมโอเคเดี๋ยวเราเจอกันที่ทะเล นะไปตั้งแคมป์ที่นั่น เดี๋ยวหารถก่อน
เอารถมาก่อน
นัดเพื่อนไว้ใช่ไหม
รถคันเดิมอ่ะ
นัดเพื่อนไว้นัดเพื่อนไว้
รถคันเดิมไว้เอ้า
เดี๋ยวไปเที่ยวที่ทะเล
เอามอไซค์ดีกว่ามอไซค์ตำรวจ
เอาคันไหนดี
เอามอไซค์ตำรวจ
คันไหนดี คัน
ไม่เอา
มอไซค์แรงเหรอ
เท่ๆเลยไหม เอาคันเท่ๆ
ดูดิ
นี่มันกลางคืนเหรอทำไมผู้คนมันน้อยจังไอ้ข้างล่างนี้คืออะไร
รถไฟใต้ดิน รถไฟใต้ดิน
อ๋อ ไม่เอารถแล้วนั่งรถไฟฟ้าดีกว่า
รถไฟใต้ดินรถไฟใต้ดิน
นั่งรถไฟฟ้าดีกว่า รถไฟฟ้าใต้ดิน นี่
ไม่ได้
เข้าได้ยัง
<laughs> ไม่ได้
ประตูเอ้าเหมือนประตูจะเปิดเปิดแล้ว นั่งรถไฟไปหาเพื่อนดีกว่า
ไป ที่ไหนดี
ไปไหนอ่ะ
ไป
ไปในป่า
เมืองชลไหมเที่ยวทะเล
นานอะ
นี่เอ้า
สี่
ทั้งคันเนี่ยเรานั่งอยู่คนเดียวคนขับมีไหมคนขับก็ไม่มี
อ๋อขับไม่มีเราเดี๋ยว
ไม่มีคนขับ
ป๊าป๊าขับเองดิ
เรามีทั้งคันเรามีอยู่คนเดียว
ออกไปออกไปออกไปน่าจะถึงแล้วมั้ง
คนเดียวล้วนๆไป
ป๊าป๊าลอง
ทะเลถึงแล้วทะเล
แล้วฮัลโหลเพื่อนใกล้ถึงหรือยังเราใกล้ถึงแล้วนะ
ป๊าขับเอง
ทะเลถึงแล้ว
เอ้ยยังไม่ถึง
เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ยังไม่ถึงนะ
ดูดิไปได้ไงไม่มีคนขับอ่ะ
ป๊าป๊าขับเลย
ขับเองซะเลย
เองไม่เป็น
ออกไปแล้ว
ไม่เป็นหรอกรถไฟขับไงไม่รู้อ่ะ
นี่ไงป๊าป๊าใกล้จะถึงแล้ว
ใกล้ถึงละ
ฮะมีเด็กได้ไง
โอ๊ย
มีเด็ก
นาน
มีเด็กในกระเป๋าด้วย
นานกลับไปที่บ้านเลยดีกว่านาน
ตุ๊กตาหรือเปล่า
ป๊าป๊ากลับไปที่บ้านเลยนาน
เอ้า ทำไมวาร์ปกลับมาที่บ้านได้อะ
อ่ะ
<laughs>
วัดตรงไหนอ่ะ
ลืมของอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปเอาของกัน ขึ้นไปเอาของก่อน
ป๊าจะไปไหน
ลืมของ
เอาของ ลืมของที่ไหน
ลืมตังค์อ่ะไปเที่ยวไม่มีตังค์เหรอนี่ไง เข้าห้องนอนมาเอาตังค์ก่อน
รถ
นี่
ไฟหนาวเปิดไฟก่อนหนาว
คืออะไรก่อไฟอ้อหนาว ก่อไฟก่อน
<sighs> ร้อนเขายังชั่วป๊าเขายังชั่ว
แก้หนาวแก้หนาว เริ่มอุ่นแล้วปิดไฟเดี๋ยวไฟไหม้บ้าน
ไม่ใช่มันไฟ
ไปเฮ้
ไอตัวดำ
เฮ้ย
ยตัวอะไรอ่ะใคร
อะไรอะอะไรอะ
มาแอบเข้าบ้านผมไม่ได้ล็อกประตูไอ้โจร
เอ้า
ตัวดำ
ไม่ได้ล็อกประตู
เอ้า พอเราเข้าบ้านไม่ได้ล็อกประตูก็มันก็
แบนเลยแบนเลย แบนได้ไหมอะ
แบนไม่เป็น
แบน
ป๊าป๊าแบนไม่เป็น
ยังไงอะ แบนไงมันขึ้นไปข้างบนแล้วอะ
กดที่ตัวเขากดที่ตัวเขาแล้วมันก็จะแบน
แต่เขาไปไหนอ่ะ
แล้วทำไง ต้องแจ้งตำรวจไหมเนี่ย
ไม่ต้องแจ้ง
ขายบ้านทิ้งเลยไหม
ว้าไปตรงอื่นเลย
<laughs>
บ้านหลังนี้
ไปแล้วมันเข้าบ้านเราทำไมอะมันสงสัยมันมาทำคอนเทนต์หรือเปล่า
เข้าไม่ได้ล็อก บ้านเขาล็อก
อันนี้บ้านใคร
บ้านล็อก
เราเข้าบ้านคนอื่นบ้างไหม
บ้านเราอยู่ใกล้บ้านเราอยู่ใกล้ๆข้ามใช่ปะ
<laughs> บ้านอยู่ใกล้กันนะติดกันติดกับคนนี้
เหรอ
บ้านเรา
อันนี้มันบ้านแน่เหรออันเนี้ยหลังแดงๆเนี่ย
หาที่นอนหน่อย
มันไม่เหมือนบ้านเลยนะ
ที่นอนอยู่ไหนอ่ะที่นอนจะไว้ปัก
จะนอนตรงนี้เลยเหรอ
ใช่จะนอนข้างทาง
อือเอาที่นอน่ไปปักบ้าน
วาจะนอนข้างทาง
ปักไม่เป็นอ่ะ
เอา
อย่างนี้อ่ะ ไหนอะ
ทำไง
มันอยู่ไหนฮะ
ที่นอน
อ๋อ
ไหนที่นอน
ป๊าป๊าหาเจอไหมอ่ะ
ไม่เจอ มัน ดูไม่ออกอันไหนคือที่นอนเห็นแต่แก้วน้ำ
เออ
เอาเด็กเก็บไปในกระเป๋าเลย
เด็กเหรอนึกว่าตุ๊กตาเด็ก
เด็กเก็บ เด็ก ดูในพ็อปดิ ป๊าป๊าลองดูในพ็อป
ดูในพ็อป
ตกแต่งบ้านเขา
อะไรนะ
ตกแต่งบ้านเขาเอง
ตกแต่งบ้านเขา บ้านตัวเองไม่ตกแต่ง
ตกแต่ง อยู่บ้านเราเนี่ยบ้านเรา เนี่ยบ้านเรา
โจรมันออกไปหรือยังอะ
ไม่รู้ เดี๋ยวก็โดนปล้นบ้าน
อยู่ๆก็มีโจรมามันสงสัยมันจะมาขโมยตู้เซฟ
ตู้เซฟ
ดีนะเมื่อกี้เราเข้าไปเอาเงินออกมาก่อน
ตอนไหน
ฮะ
ตอนไหน
ตอนที่เราเข้าไปไง
อ๋อผู้หญิง
ผู้หญิง
เอามอเตอร์ไซค์มาดีกว่า
อุ้ยเท่จังเลยมอเตอร์ไซค์เรา
มอเตอร์ไซค์เราเป็นตำรวจ
ไป ขับมอเตอร์ไซค์
มันแรงเหรอ
แดงเนี่ย
แรงดินี่ไง
บังคับไม่อยู่เนี่ย
วีวอวีวอทุกคนเราไป
ป้าบังคับไม่อยู่ เฮ้ย
ทุกคนเราไป
เก็บผิดเก็บผิดเก็บผิด
ไปแล้วไปหาเพื่อนกัน
ปล้นป๊าป๊าไปปล้นธนาคารเร็ว
ไปอุ้ยไม่เอา
ธนาคารเอาเงินออกมาเอาเงินออกมา
กดตังค์เพิ่ม
กดตังก่อนกดตังก่อน
ตัง ไม่พอ มีเท่าไหร่กดได้หมด
เอาใบ อะไรมาก่อน
เอาสัก เท่าไหร่ดี 5,000 ได้ไหม
70
70 บาทมันกดได้ด้วยเหรอ 70 บาท
มาแล้ว เนี่ยมาแล้วตัง
มันกดได้แบงค์50 แบงค์100เอ้ยแบงค์100แบงค์500นะ
เออ
มาแล้ว
แบงค์70ไม่มี
ป๊าป๊าตังมาแล้ว
ฮะ
นี่ไงตังค์
ป้าอะไร
กดตังค์
เนี่ยกดที่ตัง มันมีแล้วเงิน
นี่ไงตังค์ เอาไป เผื่อไว้ซื้ออะไร ที่ทะเล ตัง
กดมาแล้วอ่ะ
ตังอ้าวตังหาย
เอากดใหม่เลย
กดใหม่เหรอ
ไม่กด
เอ้านี่ธนาคารไม่มี
ไปป่น
ขึ้นไปทำไมอ่ะ
คนอยู่เลยเหรอ
ไปไม่ได้
มาหาผู้จัดการผู้จัดการ ผู้จัดการ
นะ ไม่ใช่นะคือในตัง
มันต้องเอาคีย์การ์ดก่อนไม่ใช่เหรอคีย์การ์ด
กดตังค์ไม่ได้กดตังค์ไม่ได้
คีย์การ์ดสีเขียวอ่ะ
ไปไม่ได้ นะ
กดตังค์ไม่ได้ผู้จัดการ
ป๊าป๊าไปได้ไหม
เนะ
คีย์การ์ดสีเขียวอ่ะเห็นไหมอ่ะ
มาหาผู้จัดการก่อน
พี่การ์ด เอาระเบิดมาตั้งเลย
นี่เหรอ ระเบิด
ก็ตูม ขอเข้าไปหน่อย
คีย์การ์ดสีเขียวอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
แล้ว
กด
ปื้ม
อยาก
ตังค์ใหม่
เห็นไหม
กดตังค์ไม่ได้นะกดใหม่มากดใหม่ นี่ไง เอาเสียบไม่โดนเสียบไม่โดน เสียบไม่เข้าอ่ะเสียบไม่โดนช่องมัน
เจ็บ
ช่องเขียวๆใช่ไหมนี่
เฮ้ย เอื้อน
เนี่ยอันนี้มาแล้ว
ตังออกมาแล้ว
อ่ะได้แล้วตัง
5,000 บาท เอ้าได้ 3,000 3,000 ก็ได้เอ้า
3,000มันก็ได้ป๊าเอา 3,000ไปเลย
3,000 ก็ได้ เดี๋ยวไป
ป๊า3,000
ซื้อ อะไร
ซื้อรถ
ย่างๆ ปลาหมึกย่างแถวริมทะเล
อ่า
ไปกันเลย
วาบ
วาร์ปเข้ามา
วาบเข้ามาที่บ้าน
เอา
เช้าแล้วโอ้ยโอ้
เช้าแล้ว ไก่ขันซะน่ารักเลย
ไปแล้ว
ท้องฟ้า
โอ้
สว่างไสว
ไก่ขันเป็นหมี
ดาวเริ่มหาย เช้าแล้วไปได้แล้ว
ว่าแสบตาแบคคูล่ากลัว
วันนี้มีนัดกับเพื่อนวันนี้มีนัดกับเพื่อน
นะ กับเพื่อนอะไรอะ
นัดกับเพื่อนไปตั้งแคมป์ ริมทะเล
ถ้าหารถนานยังหรอปะ
เลือกก่อนเอาโอ้คันเท่ๆหน่อยสิ เพื่อนจะได้เห็นว่าโอ้โหเราเป็นคนมีตังค์ ไหนดี
อันไหนอ่ะอัน
นี่ไง
เอารถอะ
นี้
มีแต่ล้อ
เอารถอะไร
รถจงมาติ้งนี่เป็นไงออกกันเลย
รถสปอร์ตเหรอ
ได้แล้ว
มันน่าเกลียดอะโอเคอะข้างหลังอะข้างหลังรถ
เท่นะ เอาความเร็วปรับความเร็วเท่าไหร่ดี
ปรับความเร็วได้
200
ปรับสัก
200
200ดิ
200 200มันปรับไม่ได้มันปรับได้แค่สูงสุด 55เอง
อ้าว
ใช่นั่นไง1ถึง55
ในคอ
เกิน55มันก็ error โอเคเต็มที่เลย55
มเขาปรับได้200อ่ะ
แหละครับ
มันช้า
มันก็55กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะเนาะ
มันช้า
ช้าไม่เป็นไรนั่นไงเราเห็นทะเลแล้วนะ อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วนะ
ขับไปทะเลเลย
เอาลองเปลี่ยนดูไม่เชื่อ
แล้วกับเพื่อนไว้นี่
ลองเปลี่ยนดู แล้วเนี่ยก็สูงสุดแล้วเนี่ย
55 อ่ะ 55 55 นิ้วเหรอ
แล้วถ้า
ก็เร็วขึ้นนะ
เอาเหรอเมื่อกี้แสดงว่าไม่ได้55
ยี่55 นิ้ว
เมื่อกี้ 20หรือเปล่า
ตอนนั้น 25
ไปแล้ว จะถึงแล้วนี่ไง
ถึงแล้ว
ถึงแล้วป๊าป๊า
โอ้ทะเลแสนงามมาถึงแล้วจอด
เบรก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 
แถวไหนดีแถวไหนดีเอาแถวนี้ไหม
เดี๋ยวก็โดน
ตอนนี้เพื่อนไม่มาเลยอ่ะ
เออ
เพื่อนมาสาย
โอ้สงสัยเพื่อนมาสายเราก็ตั้งแคมป์รอเพื่อนเลย
อย่าจอด อย่าจอด
หาเต็นท์ก่อน
นานเกิน ป๊าป๊า
กางเต็นท์
รอเต็นท์มา
อย่าจอดนานเกิน
เต็นท์อยู่ตรงไหนอะ หาเต็นท์ไม่เจอ
ป๊าป๊าอย่าจอดนานเกินอย่าเดี๋ยวตำรวจล็อกล้อ
ตำรวจจะมาล็อกล้อเหรอ
ใช่
ไม่ล็อกหรอกเราจอดที่ทรายอะ
เต็นท์ไหนดีอ่ะ เต็นท์ไหนดีอ่ะ
นี่ไงขาวๆนี่ไหม
เอออันนี้
ตำรวจไม่ล็อกล้อแต่ทรายจะล็อกล้อเราเนี่ย
เอานี้ดีกว่า
ทรายล็อกล้อเหรอน้ำขึ้นนะน้ำขึ้นแล้วทราย
เอ้ยอันนี้
เข้ามานี่ไงสีขาวๆนี่
ผมว่าตั้งค่าย
เดี๋ยว
สวยงาม
แคมป์ลูกเสือไหม
แคมป์ลูกเสือ
ป๊าป๊า
แล้วมันต้องมีอะไรอีกที่ปิ้งย่างไหม
มีกองไฟ
กองไฟ
กองไฟ
ก็กอง
เอา
กองไฟไหนดี
ไฟแบบ
นี่ไงกองไฟ
อันนี้อันแรกไหมอันแรก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
วางเลย
นี่
อันแรก
ที่ปิ้งย่างใช่ไหม
บักเปิด
ใช่แล้ว
เอ้า
อ้าว พอกดแล้วมันหายอ่ะวะ
เปลี่ยนกัน นั่นนะสิทำไมวางไม่ได้อ่ะ
ป๊าป๊าลบเฮ้ย
ทำไมถึงวางไม่ได้นี่วางใหม่
ป๊าลบ ป๊ารถไฟ
น่าจะไปโดนมันโดนปุ่ม
มันให้คลิกอ่ะพอคลิกแล้วมันก็หาย
อ๋อ หรือต้องกดค้างไว้แล้ววะ นี่คืออะไร
เรากดค้าง
กดได้ไหมนี่ไงมาแล้ว นี่
ไม่มา
ไฟยังไม่มาเลยเราต้องรอกองตอนคืนก่อนหรือเปล่า
แล้วเพื่อนล่ะ
เพื่อน
เพื่อนยังไม่มาอีกเหรอ
จะมา ป้านัดเพื่อนไว้หรือเปล่า
ใช่ก็นัดไว้ที่นี่แหละ
ป้าไม่ได้นัด
นัดไว้ที่นี่แหละนัดไว้ที่บางหมื่นนี่แหละ
ป้าคิด ป้านัดเหรอ
ใช่
แต่ป้า
บางหมื่นนี่แหละ เคยไอ้บางแสนเคยไปแล้วเรามาแค่บางหมื่นก็บอก
บางแสน
<laughs> ใช่ไหม
บางแสน
หรือว่าเพื่อนมันจะไม่มาแล้ว
เราไม่ น่าจะไม่มา
หรือมากันคนละที่
มาคนละทีมั้ง
อีกที่หนึ่งแล้วก็มีอีกที่หนึ่ง
แล้ว แล้วถ้าเขาไม่มาล่ะ เราก็
เอาไหม
โดดเดี่ยวเดียวดาย อ้างว้าง ไม่มีใครมา
ป้าเล่นบาสเลย
เล่นบาสรอ เล่นบาสรอ
อุ้ยบาสไปอยู่ตรงนั้น
เล่นบาสรอ
เฮ้ยรถเรา
คนเดียวก็เล่นได้เอ้าบาสหาย
บาส
มันจมดิน
จมดิน
จมทราย
จมทราย
จมดิน
ทรายดูด
จมทรายใช่ทรายทะเลต้องเป็นทรายไม่ใช่เป็นดิน
ทรายดูด ทรายดูด
ทรายดูดทรายมันดูดบอล
ทรายดูด เอ้า เล่นอะไรได้อีก
ดูดเร็วมาก
ดูดิ
เล่นอะไรได้บ้าง
ป้าดูเร็ว
เดี๋ยวกำลังหาอยู่ว่าจะ ลูกบอลได้ไหมอะไรดี
เนี่ยป้าจะ
เลือกก่อนเลือกก่อน เลือกก่อน
กีตาร์ค่ะกีตาร์ไหม
ทำอะไรได้บ้างกีตาร์ล่ะ
ใช่
อ๋อเล่น
กีตาร์มาเล่น
กีตาร์ตึง
เจ๋วนะเล่นดนตรีเล่นกีตาร์ริมทะเล
กินการ์ด ป้าขึ้นรถไหม ป้าจะขึ้นรถไหม
ยังไม่ขึ้นดีรอเพื่อนเนี่ย เพื่อนสงสัยจะเบี้ยวแล้วไม่มาตามนัดแล้ว
เพื่อน
ขึ้นรถขึ้นรถ
เล่นดนตรีรอ
น่าจะลืม
เดี๋ยว เลือกดนตรี เพื่อนติดธุระแล้วมั้ง
ร้องเพลงรอปะ
เลือกดนตรีก่อน
โดน กีตาร์มันเล่นเลย
โดนเพื่อนเบี้ยวแล้วเล่นกีตาร์
แต่ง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 
แต่ <laughs> ติ้วติ้ว เแต่บรรยากาศดีนะ
แต่ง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 
เล่นกีตาร์ริมทะเล
แล้วก็มี กีตาร์อีกแบบนะ
แต่ง
นะ
วางระเบิดไว้ตรงนั้นแล้วก็ต
อันนี้ คือเอ้าจะจุดูไฟ
ม
<laughs> นี่คือระเบิดละ เข้าใจว่าที่จุดไฟซะอีกโอ้ ไม่เอาละเพื่อนก็ไม่มา จุดไฟก็ไม่ได้
แล้วก็ระเบิดอีก
กลับบ้านดีกว่าอย่างเงี้ยไม่เอาแล้ว นัดเพื่อนไว้ เพื่อนเบี้ยวแล้ววันเนี้ย
เพื่อนเบี้ยวคือเพื่อนอะไรอ่ะ
โอ้เพื่อนเบี้ยวก็คือเพื่อนไม่ทำตามสัญญาไงสัญญากันว่าจะมาก็ไม่มากลับบ้านดีกว่า เอาเป็นว่าคลิปนี้เราขอตัวลากันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขับรถตำรวจกลับบ้านก่อนไปจับเพื่อนหน่อยโกหก
กีตาร์
นะครับฝากติดตามช่องปลื้มโปรด
โอนเล
โลดเล่นด้วยนะ
่น
แลน
ครับขับรถจมดินไปเลยขับรถจมดินมุดมุดมุด
เห็นใส่
<laughs> มันพลางตัวมัน
ไฟเล
ทุ่งหญ้า
พลางตัวหรือเปล่า
มันบักอะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
บายบา
บา
บ๊าย
ย
ย
บาย